ต่อไป ถามว่า ถ้ามีภาระต้องผ่อนอสังหาอยู่แล้ว
โอเค
ดอกเบี้ย 6%ต่อปี จะแบ่งเงินที่จะจ่ายมาลงทุนในหุ้นยังเหมาะสมที่จะเล่นหุ้นด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ personal financial plan ใช่ไหมครับ <coughs> ที่แต่ละคนเนี่ยอาจจะต้องมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจจะต้องวางตัวเงินที่แตกต่างกันแต่ข้อแรกเนี่ยถ้ามีผ่อนอสังหาดอกเบี้ย 6% เนี่ยแนะนำข้อแรกเลยนะฮะแนะนำ refinance
ครับ
คือยุคนี้ดอกเบี้ยถูกมากควร refinance อย่างยิ่งนะครับคุณจะได้ผลเอ้ยดอกคุณจะต้องจ่ายดอกเบี้ยในยุคนี้เนี่ย อยู่ในช่วงนะ2-3% ไม่เกินนี้
อืม
2-3% ไม่เกินนี้นะ 6% ถือว่าสูงมากนะครับ
ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหม
รีบ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเพื่อธุรกิจก็จะประมาณเนี้ยแหละ หรือเปล่า
แต่ฟังดูมันน่าจะเป็นแบบ ที่อยู่อาศัยนะ
น่าจะเป็นอะไรนะ
น่าจะเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยออก ครับ
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องทำให้ลดดอกเบี้ยจ่ายก่อนอันดับแรกนะครับหาทางพยายามเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
เครื่องมือนะเครื่องมือในการลดดอกเบี้ยก่อนอันดับแรกนะครับอันดับที่ 2เนี่ยถามว่าควรแบ่งเงินมาลงทุนบ้างไหมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า
ครับ
ถ้าเรามีดีลที่ต้องผ่อนอสังหาอยู่แล้วนะครับ มันก็คงต้องผ่อนตามนั้นน่ะเลยไม่เก็ตตรงนิดนึงที่ว่าแบ่งเงิน จะแบ่งยังไงอ่ะ ถ้ามันมีดีลว่าจ่ายเดือนละ
คือหมาย คือผมไม่แน่ใจว่า หมายถึงเอาเงินที่จะโปะ
อ๋อ
มาลงทุนหุ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ
อ่ะโอเค
ครับ
โอเคไม่เป็นไรเราพูดมุมนี้แล้วกันเพราะว่ามันก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็คำถามคือถ้าเรามีเงินจะโปะอสังหาโปะแบบทยอยโปะอ่ะนะเช่นแบบเดือนละ 10% เพิ่มขึ้น 20% เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแนะนำแบบนี้ครับ ให้เปรียบเทียบ ดอกเบี้ยกัน ให้เปรียบเทียบดอกเบี้ยกันว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหม
อืม
ดอกเบี้ยต้องจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ กับเทียบกับผลตอบแทนที่เราจะนำไปลงทุนเนี่ยมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์โอเคปะเทียบง่ายๆเลยเทียบเงี้ยถ้าเราต้องจ่ายดอกเบี้ย 6% สูงเหมือนกันนะถ้าเราไม่สามารถรู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรให้ได้ผลตอบแทนมากกว่า 6% ก็ควรโปะ นึกออกไหมนะแต่อย่างที่บอกนะควรไปรีไฟแนนซ์ซะนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้ารีไฟแนนซ์ได้เนี่ยสัก 2-3% เนี่ยมันต่ำมากอ่ะใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการเอาเงินมาลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากขึ้น
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็อาจจะคาดหวังที่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเรายังไม่ชำนาญไม่เก่งมากนะเนี่ยแนะนำให้ตั้งเป้าสัก 10% เนี่ยก็เป็นตัวตั้งต้นนะแล้วพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันมี keyword อยู่คำหนึ่งว่าเราต้องรู้ผลตอบแทนกับหุ้นตัวนี้นะ ก่อนซื้อนะ
ครับ
เรารู้ผลตอบแทนรออยู่แล้วว่าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ก่อนซื้อนะถ้าเราเกิดความรู้สึกนั้นได้
ครับ ครับ
<coughs> เกิดความเข้าใจนั้นได้เมื่อไหร่นะครับนั่นแหละคือแปลว่าเราเข้าใจการลงทุนที่ถูกต้องแล้วนะครับ
อืม อ่ะโอเคครับคำถามต่อมาถามว่า